มามาแล้วมามา มา มามา มานี่มานี่มามามา เฮ้ย อ่ะไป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 เนี่ย ไปป่า <laughs> เนี่ยมากับ พี่นพมากันหมดเลยครับวันนี้ หายมานี่มาเหงา หายมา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  มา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  มามาไปยาเรา เราจะไปกินหญ้า พ่อรุนว่าให้ปลา น้องๆไปกินหญ้านะครับ ก็แม่แม่ด้วย จะเดินเข้าไปที่สระเลย รถมากอยู่ ชิลิ บอครับ <laughs> ไปไปไป <laughs> เป็นไหม เออ มันก็ไปแบบนี้แหละครับ โอ้โอ้เดินชนกันกับแม่อีก เราจะเดินเข้าไปดูข้างในว่าจะมีหญ้ากินไหมล่ะ พ่อมาแล้ว พ่อรุนตามหลังมาแล้ว หาหญ้าเอา นี่พี่นก พี่นกกับแม่น้ำเพชรก็ขี่แล้วครับ พอเขาโตแล้วก็ต้องฝึกขี่แล้วครับ ฮะ นี่ ส่วน ส่วนแม่ชายกับไอ้เจ้าแก้ว แกะแก้วโว แก้วแน่ แน่เอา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  แก้วชอบป้า แม่ด้านหมด หนูแม่ก็ไม่รู้จะขาดลูกเลยแม่ฉายน่ะตามใจลูกตลอดเลย เจ้าแก้วก็เลยตามใจ แกะแก้วออกบ่ แกะแกะออกวะ ดื้อบ่ดื้อ ฉายมานี่มา แม่ฉายเขาฟังอยู่แต่ไอ้เจ้าแก้วเจ้าแก้วดื้อเกิน เจ้าแก้วชอบ แบบบังคับแม่ครับชอบขี้โกงด้วย เห็นไหมครับว่าตัวตัวเองขี้โกงเลย
เอาพี่ป้อมมาลูกเอาป้อน
ชอบแบบบังคับบังคับพาแม่ไปนู่นไปนี่อยากไปหาพี่ก็ดันไป
คือลายมือเลย เอ๊ะมานี่มานี่ให้พี่ป้อมนะให้ให้ให้นบนะ
<laughs> แต่พี่นพกินแน่นะ
ทำไงเลยลูกทำไงเลยมานี่มานี่อะไรนะแม่งานเอามา
ดูดูงาพี่นพ พี่นพโชว์งา
ไปลูกไปไป
มาใช้ไหม สุดหล่อ
งาประเดา
เขาก็เดินกับพี่เขาแหละนะครับน้องสาวเขา
อะไรหมดเลย นี่สุดได้เลย งานเลย
ยกง่ายอีก แดดอ่อนๆสายๆตอนนี้ไม่ ไม่ร้อนนะครับ อืมคือดื้อ อีกหน่อยก็ต้องแยกแล้วแยกจากแม่แล้วแยกนมแล้ว นู่นู่นู่ ต้องแยกนมแล้วเพราะโตแล้ว ถ้าว่าไม่แยก นมได้โตเท่าเท่าแม่แยกออกยากเลยนะครับ ดูโตแล้วโต ถ้าพี่นพสองปีนี่ก็แยกแล้วครับแยกแบบนี้แหละตัวโตเท่ากันเลยครับก็แยกได้ ไอ้เจ้าแก้วก็สองปีแล้วต่อไป มันเป็นคิวแก้วแล้ว
อะไรมาเช็ดมา
จากที่แก้วเคย มีแม่เอาใจ มีแม่เอาใจแบบงองแงก็วิ่งหาแม่นะ งอนไงก็วิ่งไปหาแม่ใจแม่ ให้แม่โอ้เนี่ยครับ ต่อไปก็ต้องแบบ อันนี้แล้วโตแล้ว ต้องแบบว่า
ยางไปเอาให้นะไป
ต้องหาพึ่งตัวเองแล้วน้องแก้ว อีกอย่างน้องแก้วก็โตแล้ว สองปีแล้ว
ร้านลงกระไดลูกมั้ย
ไหวพี่ป้อมขี่อยู่นั่น ขี่อยู่นั่นแหละ
ตัวต่างตัวกูเขาต้องหัดที่ไป
ขี่กับฝึกไว้อยู่นั่นแหละ
มาละมานี่มาเฟสเฟสมานี่ เฟสมานี่ลูก
อืมกินหญ้าแบบนี้นะครับ หญ้าแบบนี้จะ ดีมากเลยครับ ช้างก็แข็งแรงด้วย นั่น ไปหาพี่แล้วหาแม่เพชรแล้ว ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะแยกแล้วก็จะแบบนี้นะครับ พอแยกออกแบบ แบบยังไงครับ แยกดีๆก่อนแล้วก็ บางทีก็จะมาป่าแบบนี้ครับ แต่ว่าไม่ได้ให้อยู่กับแม่มาก แต่เวลาปล่อยก็น่าจะมาเดินตามแม่แบบนี้ครับ ถ้าแยกไม่ให้แบบติดแม่มาก ไม่ให้บังคับแม่มาก สงสารแม่เขา แล้วเดินกินหญ้าอืม <laughs> แม่จะถูต้นไม้ก็ไม่ถูแกไปเบียดอีก นั่นน่ะ แม่ถูข้างบนลูกถูข้างล่าง เออเออตกนะตกนะ นะครับ อาหารทั้งนั้นเลยครับ ช้าง ช้างก็ชอบกินแบบนี้นะครับ เห็นแต่แห้งๆบางทีเขาก็กินนะครับ กิน กินแล้วก็กินแบบบางกินบางทีมันก็ สามารถแบบ สร้างภูมิหรือว่า ทำให้ช้างเราแข็งแรงได้เลยนะครับ เหมือนกับว่าเขาได้รับสารอาหารหลายๆอย่างมาแบบนี้ครับ แล้วร่างกายเขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ด้วย ได้เดินออกกำลังกายด้วย แต่ แต่อย่างหนึ่งคือที่นี่มัน หญ้ามันน้อยครับ ยิ่งแต่หน้าแล้งก็ยิ่งแต่หญ้าน้อย ถ้าแบบเป็นที่ที่ อุดมสมบูรณ์แบบจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้ครับหญ้าเขาเยอะ เวลาเขาเลี้ยงช้างเขาปล่อยช้างกิน ตามธรรมชาติเขาข้อได้เปรียบเขาก็คือ เขามีหญ้าครับหญ้าเขาเยอะ ส่วนบ้านเราก็ เป็นแบบ พื้นที่ค่อนข้างที่จะแล้งครับ เวลาหน้าร้อน ถ้าแถวภาคใต้ภูเก็ตหรือว่าภาคใต้เลยครับเขาก็มีป่านะครับอุดมสมบูรณ์ ช้างเลี้ยง ที่นั่นเขาก็จะปล่อยปล่อยแบบ ก็จะ ปล่อยกินหญ้าตามธรรมชาติมั่งกิน เขาเรียกอะไรต้นหมากต้น ต้นหมากตัวนี้ครับหรือไม่ก็แบบผมก็ไม่รู้ชื่อยาก ต้นไม้ ต่างๆในธรรมชาตินี่ครับมันก็ได้ แบบได้อาหารได้สารอาหารเพิ่มเยอะครับ ไม่ได้กินแค่หญ้าครับ แล้วเขาก็มีหญ้ากินตลอดช้างก็อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่อย่างบ้านเราก็ต้องแบบ มันเป็นยังไงอะครับ เป็นภูมิประเทศเนาะครับที่แบบแตกต่างกัน บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะแล้ง ส่วนบ้านเขาก็อุดมสมบูรณ์แบบนี้ครับ มีป่าก็ป่าต่างกันแบบนี้ครับ แต่ก็ แต่เราก็แบบแบ่งช้างให้ช้างกินทุกตัวนะครับ พยายามหาให้ช้างกินให้ได้ ในหน้าแล้งก็หาต้นไม้หาอะไรมาเสริมทุกอย่าง ว่าเราไม่มีป่าแบบอุดมสมบูรณ์เหมือนเหมือนบ้านเขาอะครับ ถ้าเรามีป่าอุดมสมบูรณ์เหมือนบ้านเขาก็ไปปล่อยในป่าเลี้ยงในป่ากินหญ้าในป่า สบายช้างแข็งแรงด้วย ช้างอ้วนเลยตุ๊ตะเลยอ้วนแบบอ้วนมากๆเลยครับกินหญ้าตลอดเวลาแต่ก็มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ ช้างแต่ละภาคก็จะเลี้ยงแตกต่างกันนะครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานก็แตกต่างกัน ควานช้างเขาก็เลี้ยงเหมือนๆกันแหละครับ แต่ว่าภูมิประเทศแบบเนี้ยครับมันแตกต่างกันแบบป่ามันอุดมสมบูรณ์ต่างกันเลยก็ต้องเลี้ยงต่างกัน แต่ถ้ามันอุดมสมบูรณ์เหมือนกันก็เลี้ยงเหมือนกันแหละครับ ว่าคนสมัยก่อนเลี้ยงช้างก็เลี้ยงในป่าครับ ว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหจะป่าไปไหน ว่าเทคโนโลยียังไม่แบบมาแบบมาแบบเหมือนทุกวันนี้ครับเลี้ยงช้างก็เลี้ยงในป่าปล่อยป่าผูกโซ่ยาวเลี้ยงในป่า ป่าสมัยก่อนก็น่าจะอุดมสมบูรณ์กว่าบ้านเราอะเอ้ยกว่าทุกวันนี้ครับไม่ก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่เกิดไม่ทัน แต่เท่าที่แบบปู่ย่าตาทวดพ่อแม่เล่าให้ฟังประมาณนั้นแหละครับ ป่าสมัยก่อนเขาอุดมสมบูรณ์ เทคโนโลยีก็ยังไม่มีอะครับ รถรถบรรทุกช้างหรือว่า YouTube หรือว่าอะไรนี่ก็ยังไม่มีก็คือควานช้างก็เลี้ยงช้างด้วยการแบบ แบบยังไงนะครับ เลี้ยงในป่า เวลาเดินทางไปออกงานทำงานก็เดินเดินเท้าไปเป็นวันๆแต่ว่าสมัยก่อนอุดมสมบูรณ์ก็ไปไหนพักนั่นมีหญ้าให้ช้างกินตลอดนะเนี่ยครับ ช้างก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าเรื่องอะไรที่ขาดแคลน แต่ถ้าหน้าฝนก็ค่อนข้างที่จะ แบบ ชุ่มนะครับ ชุ่ม แบบเราปลูกหญ้าได้ เพราะว่าหน้าฝนมันฝนตกนะครับ แต่หน้าร้อนก็ค่อนข้างที่จะแล้งนะก็จะเป็นการสับเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นบ้างแบบนี้ครับ เอาคลิปนี้เดี๋ยวแม่ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ สำหรับนี้แก้ววิ่งไปนู่นแล้วนู่นนู่น แก้ววิ่งไปนู่นแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวแม่ขอปิดคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับหนุ่มไปแล้วนะ วิ่งตามแม่ไปแล้วไปแล้วครับผม